สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด อย่าเพิ่งหมดหวังกับการลงมติ ก้าวไกลเปิดฉากยุทธการโรยเกลือ ลุยสอบนิพนธ์ประชาธิปัตย์ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า หลังการลงมติในญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจ สสพรรคก้าวไกล นำทีมโดยนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรค แถลงข่าวถึงผลการลงมติว่ายืนยันว่าสี่วันที่ผ่านมาพรรคก้าวไกลได้ทำงานสุดความสามารถ ก็แล้วแต่ประชาชนว่าจะแปรผลลงมติหรือหานัยยะจากผลที่ออกมาอย่างไร แต่ยืนยันว่าเราได้กรีดแผลลงในสภา และแผลนั้นสะท้อนปัญหาจริงๆที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบัน และปีนี้จะไม่เหมือนปีที่แล้ว เพราะมียุทธการโรยเกลือ ย้ำแผลที่เราได้กรีดไว้แล้วในสภา อีกทั้งมีกระบวนการในการทำงานต่อเนื่อง ทั้งยื่นคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ และศาลในการที่จะควบคุมการบริหารราชการแผ่นดิน นางสาวศิริกัญญาตันสกุล สสบัญชีรายชื่อ รองหัวหน้าพรรคก้าวไกล เปิดเผยว่าเมื่อเห็นผลลงคะแนนวันนี้ก็รู้สึกผิดหวังเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งเราได้เปิดแผลตั้งแต่ระดับแผลข่วน ไฟไหม้ แผลฉกรรจ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวที่นายกรัฐมนตรีเลี่ยงภาษี ไม่ยอมยื่นค่าน้ำค่าไฟ ผิดกฎหมาย ปปช.ไปจนถึงการคอร์รัปชันนโยบาย การวางแผนรถไฟฟ้า และอุตสาหกรรมต่างๆผิดพลาด ไปจนถึงการเอื้อประโยชน์กับนายทุนรายใหญ่หลายราย ให้เข้ามาใช้ทรัพยากรธรรมชาติ เอื้อประโยชน์พวกพ้องตัวเอง และเครือข่าย อย่างไรก็ตามการตัดสินใจขั้นสุดท้ายอยู่ที่ประชาชนว่าจะให้รัฐบาลชุดนี้เข้ามาทำงานอีกหรือไม่ นางสาวศิริกัญญากล่าวอีกว่ายุทธการโรยเกลือในระดับต่อไปจะมีการยื่นหนังสือจดหมายหนังสือร้องเรียนต่างๆไม่ว่าจะยื่นเรื่องถอดถอนรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับการซื้อขายที่ดินและกรณีผิดจริยธรรมนักการเมืองไปที่ปปช.พร้อมทั้งมีการยื่นขอข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อให้เกิดความกระจ่างชัดในหลักฐานต่างๆโดยจะขอข้อมูลไปยังกองทัพบกในการใช้ที่ดินราชพัสดุเพื่อการปฏิรูปกองทัพ การยื่นตรวจสอบการจัดซื้อจัดจ้างต่างๆในทุกกระบวนการ โดยเฉพาะของกระทรวงกลาโหมที่มีข้อผิดพลาดมากมาย และไม่มั่นใจว่าถ้าไม่มีการรู้เห็นของคนในระดับรัฐมนตรีจะยังทำได้หรือไม่สำหรับกระทรวงศึกษาธิการจะต้องมีการตรวจสอบต่อไปในการตัดงบประมาณกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางด้านการศึกษานั้นเป็นไปด้วยความชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ เหล่านี้เป็นกระบวนการโรยเกลือให้แผลที่เราเปิดไว้ในสภาไปเน่านอกสภาเป็นการติดตามผลว่ารัฐมนตรีและนายกรัฐมนตรีจะมีชีวิตรอดการอภิปรายหรือไม่ขอบคุณประชาชนที่ได้ร่วมตรวจสอบรัฐบาลไปกับเราด้วยในครั้งนี้หลักฐานต่างๆจะไม่เกิดเลยถ้าไม่มีเบาะแสที่ถูกส่งมาจากประชาชนและผู้สนับสนุนพรรคทุกท่านทำให้ทำงานได้สมบูรณ์แบบและน่าเชื่อถืออย่าเพิ่งหมดหวังกับการลงมติในวันนี้นางสาวศิริกัญญากล่าวอีกว่าในอันดับแรกๆจะมีการยื่นปปช.ถอดถอนนายกและนายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยโดยจะมีการยื่นในส่วนของนายนิพนธ์ก่อนเป็นอันดับแรกเพราะมีหลักฐานพร้อมในส่วนผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงโดยนายกรัฐมนตรีและรองนายกที่มีการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมจะเรียกร้องให้ส่งหนังสือเปิดเผยรายงานคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงคดีบอสอยู่วิทยาที่มีนายวิชามหาคุณเป็นประธานจำนวน ห้าพัน หน้าโดยในนั้นจะมีรายชื่อและรายละเอียดที่ชัดเจนว่าใครพัวพันทั้งที่เป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติและผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองส่วนนายทุนผูกขาดพลังงานยื่นสอบสวนรายงานที่มีการสอบสวนปี ห้าแปดห้าเก้า แต่หยุดการสอบสวนไปให้มีการรื้อการตรวจสอบคดีอีกครั้งโดยก็จะตรวจสอบและลำดับความสำคัญต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยโพสต์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ